ជម្រាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็มาดูเนื้อหาในส่วน exercise นะครับ อ่าก็อันแรกนะครับก็คือ ให้จับคู่ คำในคอลัมน์หนึ่งกับคอลัมน์สองนะครับซึ่งมันยังไม่ตรงคู่กันนะครับแล้วก็ สร้างเป็นคำถามนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ อ่าไม่ใช่สิสร้างเป็นคำตอบให้เป็นประโยชน์คำตอบที่มันสมบูรณ์นะครับ อ่าอันแรกนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึง อ่า ห้างเจียงกัดเซาะเนียโนเอนาก็คือ อ่าร้านช่างตัดผมของคุณนะครับหมายถึงว่าร้าน ร้านตัดผมนั่นแหละนะครับแต่เขมรเรียกว่าห้างเจียงกัดเซาะนะครับก็คือร้านของช่างตัดผม ของคุณนะครับหรือคุณอยู่ที่ไหนนะครับก็ อันนี้ก็ผมเติมเลยนะฮะก็คือโนภาษาทำไม อ่าเขียนเป็นประโยคสมบูรณ์ก็ อาจจะตอบแบบนี้ อ่าห้างเจียงกัดเซาะขยมเปลี่ยนจากเนี้ยเป็นขยมใช่ไหมครับ อ่า โนภาษาทำไมนะครับอยู่ที่ตลาดใหม่นะครับ ข้อสองนะครับ เกิดโยกหมกโตเตาออยเนี่ยนาจัวจุลนะครับก็คือเขาเอารถมอเตอร์ไซค์นะครับไปให้ใครซ่อมนะครับ ซึ่งคนที่ซ่อมก็คือเจียงมาซีน ใช่ไหมครับเจียงมาซีนก็คือช่างเครื่องนะครับก็คือ ประโยคคำตอบที่สมบูรณ์ก็คือ เกิดโยมกโตเตาออยเจียงมาซีน จากเนี้ยนาก็กลายเป็นเจียงมาซีนนะครับจัวจุล เปลี่ยนเครื่องหมายคำถามเป็นเครื่องหมาย ละนะครับ ข้อสามนะครับ บองเองรัวซี ทเวอร์เอาไว้ใน ออยกรมหุ่นนี้นะครับก็คือ พี่คำว่าบองเองเนี่ย เองเนี่ยเป็น อ่าเป็นคำ ไม่หมายถึงว่าไงเป็นคำที่เสริมลงท้ายว่า เหมือนกับภาษาไทยว่าพี่เองทำงานอ่า จะบอกไงมันมันย้ำคำว่าเองนะครับมันย้ำคำว่าบอง ซึ่งจริงๆคำนี้ตัดออกไปก็ได้นะครับ แต่ว่าการการพูดบองเองเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่า คุ้นเคยกว่านะครับเป็นคนมีความคุ้นเคยกว่าระหว่างคนทั้งสองนะครับ อ่าทีนี้หรือว่ามันดูสุภาพกว่าด้วยนะครับ อ่าบองเองตัวซีทเวอร์เอาไว้ พี่ทำงานอ่าทำงานอะไรนะครับโรซีทเวอร์เอาไว้ออยกรมคนนี้ให้บริษัทนี้นะครับคำตอบก็คือ อ่าวิศวกรนะครับ คำตอบก็คือขยมใช่ไหมถาม คนที่เขาเราเรียกเขาว่าพี่เนาะเขาก็เลยตอบว่าฉันนะครับ ขยมทเวอร์ ก็สามารถแต่ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับเช่น ใช้คำว่าทเวอร์ก็ได้ขยมทเวอร์วิศวกรนะครับผมทำงานเป็นวิศวกร อ่า ออย กรม ก๊อปมันเลยก็ได้นี่อ่า ออยกรมหุ่นนี้นะครับให้บริษัทนี้นะครับ คำว่าทเวอร์เนี่ยโรซีทเวอร์ เราจริงๆเราอาจจะใส่คำว่าโรซีเนาะ แต่มันยาวเกินไปแล้วก็ไม่นิยมพูดแบบนั้นนะเขาพูดแค่ทเวอร์นะครับ ถัดมานะครับ ข้อสี่นะครับ ปากวดโรกสวีทเวอร์ไอโนสรอกแสรก็คือ พ่อท่าน จริงๆคำว่าเกิดก็ตัดได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันเติมเข้ามาเพื่อย้ำว่านี่คือพ่อนะ อ่า ปากวดก็คือพ่อพ่อท่าน โรกซีทเวอร์อเวยนะครับก็คือประกอบอาชีพอะไรนะครับ อยู่ที่สร็อกแสรแปลว่าบ้านนอกนะครับพ่อประกอบอาชีพอะไรอยู่ที่บ้านนอกนะครับ อ่าก็คือคำว่าทเวอร์จำกาใช่ไหมครับ ทเวอร์จำกาก็คือทำ ทำไร่ทำสวนนะครับจำกานี้ได้ทั้งไร่ทั้งสวนนะก็คือ กวดทเวอร์จำกานะครับท่านทำสวน ถัดมานะครับข้อห้านะครับ โลกสไลโนกนองอ่าโลกสไลโนกนองหางกาแฟนี้ คุณผู้หญิงที่อยู่ในร้านกาแฟนี้นะครับเจียเนียนาคือใครนะครับ คำตอบก็คือเนี่ยลวกกาแฟ คนขายกาแฟนะครับแต่ว่าถ้าเราจะ ตอบให้เป็น ให้เป็นประโยคแบบเต็มนะครับก็คือ โลกสไลโนกนองหางกาแฟนี้เจียเนี่ยลวกกาแฟนะครับคุณผู้หญิงที่อยู่ใน ร้านกาแฟนี้นะครับเป็นคนขายกาแฟ อันนี้ก็เป็นข้อแรกนะครับจบไปแล้ว เรามาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองนะฮะ write the question to fit the statement ก็คือให้ประโยคมานะครับแล้วก็ ให้ สร้างประโยคคำถามที่ตรงกับประโยคนี้นะครับอันนี้ก็คือสร้าง ให้เอาประโยคคำถามนะครับ ให้สร้างประโยคคำถามที่ ตรงกับประโยคที่ให้มาคือประโยคที่ให้มาเนี่ยเป็นคำตอบนะครับ อ่าเราลองดูนะครับ ประโยคแรกนะครับคำตอบคือขยมเจเจียงจำละนะครับผมเป็นช่างแกะสลัก คำตอบแบบนี้ก็ก็ควรจะเป็นการถามเกี่ยวกับอาชีพใช่ไหมครับเช่น เราอาจใช้คำว่า โลกทเวอร์กา เงียอเวย ก็ได้ใช่ไหมครับ โลก เมียนมุก รบอ เอาเว้ยคุณมีอาชีพอะไรนะครับ ก็ได้นะครับ หรือโลก โลกโรซี ทเวอร์ คุณหากินหรือคุณประกอบอาชีพทำอะไรนะครับ คำถามก็มีได้หลายแบบ สำหรับข้อสองนะครับมาดูนะครับ กวดเบิกหางกาแฟเนกรอยสระมนตรีเจียดนะครับก็คือ เขาเปิดร้านกาแฟนะครับ กรอยสระมนตรีเจียดก็คือ หลัง พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ คำถามก็คือ น่าจะถามว่าเปิดร้านกาแฟอยู่ที่ไหนนะครับก็เอามาเลย เกิดเบิกห้างกาแฟ อยู่ที่ไหนคือเนา แอนา นะครับแบบนี้ก็ได้ ข้อสามนะครับรูปจำละขยมลวดได้นะก็คือรูปแกะสลักของผมขายดีมากนะครับ คำถาม ที่บอกว่ารูป รูปแกะสลักขายดีมากก็ควรจะเป็นว่า ขายเป็นอย่างไรบ้างนะครับหรือขายดีไหม เช่นถ้าถ้าจะถามว่าขายเป็นอย่างไรบ้างก็คือ รูปแกะสลักของคุณนะครับรูปแกะสลักโลกรูป โลกนะครับโลก บาน ยาง ไม่ แด่นะครับ หรือรูปจำละโลก โลไดเตนะครับขายดีไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ ข้อสี่นะครับ เมียนเตสจอโมติงจำละอ่าโมติงรูป มันต้องใช้มันต้องมีคำว่ารูปด้วยนะตัวเถียนนี่ต้องแก้ด้วยรูป อ่าโมติงรูปจำละนะครับคือรูปสลักต้องมีคำว่ารูปด้วย ข้อสี่นะครับคำตอบแบบนี้เมียนเตสจอโมติงรูปจำละเดินทงไงก็อาจจะ ถามว่าขายดีไหมก็ได้นะมันก็มันก็ตอบอย่างนี้ได้นะครับ เช่น รูปจำละ โลก ลวกไดเต รูปสลักของคุณขายดีไหมหรือ รูปจำละโลกโลกบานอย่างไม่แดก็ก็สามารถจะเอามาตั้งคำถามนี้ได้เหมือนกันนะครับ คำตอบก็คือมีคนมาซื้อเนี่ยมันพูดถึงการ อธิบายว่าขายดี มากไหมนะครับ ข้อห้านะครับ เกโจจัดรูปจำละอัปสรานะ ก็คือ เขาชอบรูปสลักนางอัปสรามากนะครับก็คือ อาจจะถามว่า นักท่องเที่ยวชอบซื้ออะไรมากที่สุดนะครับ ก็ได้นะครับ เช่นเราอาจจะถามว่าเตสจอนักท่องเที่ยวนั่นก็คือเตสจอเนาะ จากนี้ เตสจอ โจจัด ชอบนะครับโจจัดแปลว่าชอบ ติงอเวย เจียงเก อ่า ก็คือนักท่องเที่ยวนะครับชอบซื้ออะไร มากที่สุดนะครับคำตอบคือเกโจจัดรูปจำละอัปสรานะเขาชอบรูป สลักนางอัปสรามากนะครับ อ่าหมดแล้วยัง อ่าหมดแล้วนะครับสำหรับ วิดีโอคลิปต่อไปก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของบทสนทนาที่สองนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เราก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។